ตอนที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางแห่งชีวิตและความตายครึ่งหุนหยวนตอนที่สอง การโจมตีอันรุนแรงต่อเนื่องแต่ละครั้งราวกับการสร้างสวรรค์และปฐพี เหล่าผู้ฝึกฝนที่เฝ้ามองอยู่ไกลๆมองเห็นเพียงผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ที่กำลังสั่นไหวไปมาครั้งแล้วครั้งเล่าและในใจกลางการต่อสู้มีเพียงร่างของหลัวเฟิงที่กำลังโจมตีอย่างรุนแรง โดยไม่มีวี่แววของนักโทษลาวาที่โต้กลับนี่คือจักรพรรดิเต่าเก้ามังกรและจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอร์ขับเรือเหาะเดินทางข้ามช่องว่างในระยะสั้นได้พุ่งเข้ามาที่นี่ด้วยความเร็วสูงสุด ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงสนามรัฐบาลเมื่อมาถึงพวกเขาก็เห็นภาพหลัวเฟิงกำลังถือเตาหลอมโจมตีใส่นักโทษลาวาอย่างบ้าคลั่งพลังนี้จักรพรรดิเต๋าเก้ามังกรและจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอร์เฝ้ามองการโจมตีของหลัวเฟิง ทำให้ห้วงเวลาโดยรอบบิดเบี้ยวและแตกสลายไปอย่างสิ้นเชิงแผ่นดินอันไร้ขอบเขตสั่นสะเทือนทำให้พวกเขาหน้าซีดเล็กน้อย ท้ายที่สุดแล้วนี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันมืดมิดการอวกาศภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์มืดที่มั่นคงอย่างเหลือเชื่อณเบื้องหน้าพลังของหลัวเฟิงณเวลานี้แม้แต่สวรรค์และโลกก็ดูเปราะบางจักรพรรดิเทพหลัวเฟิงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงไปแล้วหรือจักรพรรดิเทพจี้เคออดไม่ได้ที่จะคิดสงสัย ทำไมข้าถึงรู้สึกเหมือนว่าหากข้าสัมผัสเขาข้าก็จะหายไปล่ะ ข้าไม่รู้ราชาเต่าเก้ามังกรก็รู้สึกสับสนเช่นกันนี่ชายผมสีเงินคิ้วสีเงินและหญิงในชุดคลุมสีแดงเพลิงกำลังเฝ้ามองการต่อสู้จากบนฟ้า ต่างก็ตกตะลึงกับภาพเบื้องหน้าเช่นกันนักโทษหุ่นหยวนไม่อาจต้านทานได้และกำลังจะถูกโจมตีจนตายทั้งเป็นหญิงในชุดคลุมสีแดงเพลิงกล่าวเบาๆสิ่งมีชีวิตในกรงถักทอกำลังจะฆ่านักโทษหุ่นหยวนผู้มีพลังหุ่นหยวนระดับสูงชายผมสีเงินสั่นสะท้านในใจพลางอุทานว่าถ้าข้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองข้าคงไม่เชื่อแน่หญิงในชุดคลุมสีแดงเพลิงพยักหน้า ถึงจะว่ากันว่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงธรรมดาไม่อาจมีพลังหุ่นหยวนระดับสูงได้แม้แต่น้อย แต่สิ่งที่หลัวเฟิงกำลังทำอยู่ตอนนี้ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าผู้ฝึกฝนในกรงถักทอจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ โอ้ นักโทษคนนั้นตายแล้ว ชิวเก๋อกล่าว หลัวเฟิงไม่ยั้งมือ อี้เฟยอย่าหัวเราะ ไปพบผู้ฝึกฝนหลัวเฟิงกันเถอะ หลัวเฟิงใช้เตาหลอมโอสถทุบทำลายเป็นร้อยร้อยครั้ง หลัวเฟิงทุบหินก้อนใหญ่ นักโทษลาวาอย่างโหดเหี้ยมจนกระทั่งแก่นชีวิตถูกเปิดเผย และจนกระทั่งแก่นชีวิตถูกทุบจนแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หลัวเฟิงจึงหยุดในที่สุด น่าตื่นเต้น หลัวเฟิงรู้สึกสดชื่นอย่างที่สุด สำหรับนักโทษหุนหยวนหลัวเฟิงไม่มีเจตนาจะจับมันไว้เป็นๆ เพราะเขาสามารถเข้าใจสายเลือดหุนหยวนระดับสูงที่ตรงกับสายเลือดของเขาได้อย่างง่ายดาย สำหรับนักโทษเช่นนี้ควรจะส่งพวกเขากลับไปดีกว่า สำหรับค่ายชีวิตหุนหยวนโดยกำเนิดที่เป็นปฏิปักษ์หลัวเฟิงไม่มีความเมตตาหรือความปรารถนาที่จะทรมานใดๆเลยควรจะฆ่าพวกเขาให้ตายไปเลยดีกว่า เขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ฝึกตนกว่าพันคนในระยะไกลหวาดกลัวอย่างยิ่ง รวมถึงราชาเต๋าเก้ามังกรและจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอที่เพิ่งมาถึง หลัวเฟิงเหลือบมองไปรอบๆเห็นราชาเต๋าเก้ามังกรและจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอจึงยิ้มพลางพอพอยักหน้ายินดีด้วยท่านหลัวเฟิง ราชาเต๋าเก้ามังกรและจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอกล่าว แม้ในขณะนั้นทั้งสองจะยังไม่เข้าใจสถานะของหลัวเฟิง แต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลัวเฟิงได้พัฒนาฝีมือแล้ว ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ก่อนที่หลัวเฟิงจะได้พูดคุยกับราชาเต่าเก้ามังกรและคนอื่นๆ เขาก็รู้สึกถึงบรรยากาศโดยรอบที่เปลี่ยนไป ร่างสองร่างบินลงมาพร้อมกัน ชายผมสีเงินคิ้วสีเงิน และหญิงในชุดคลุมสีแดงเพลิง รัศมีของทั้งสองแผ่กว้าง หากนักโทษลาวามีพลังหุนหยวนระดับสูงเพียงเล็กน้อย พลังหุนหยวนระดับสูงที่ทั้งสองมีก็คงไร้ขอบเขต สองชีวิตหุนหยวนระดับสูงเหรอ หลัวเฟิงรู้สึกตกใจ ข้าคือชิวเก๋อ ข้าคืออี้เฟยหย่า ชายผมสีเงินคิ้วสีเงิน และหญิงในชุดคลุมสีแดงเพลิงยิ้มให้กันก่อนแนะนำตัว พวกเราคือผู้พิทักษ์แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ชายผมสีเงิน อธิบายพร้อมรอยยิ้ม หลัวเฟิง สวัสดีเหล่าผู้พิทักษ์ หลัวเฟิงกล่าวทักทายเช่นกันหญิงในชุดคลุมสีแดงเพลิงยิ้ม และกล่าวว่า พวกเราเฝ้าดู ผู้ฝึกฝนหลัวเฟิงมาระยะหนึ่งแล้ว และวันนี้ผู้ฝึกฝนหลัวเฟิงในที่สุดก็บรรลุความก้าวหน้า บรรลุถึงเต๋ากึ่งชีวิตและความตาย ยินดีด้วยผู้ฝึกฝนหลัวเฟิง ชายผมสีเงินก็กล่าวเช่นกัน หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ผู้พิทักษ์ทั้งสองรู้ว่าข้ากำลังฝึกฝนเต่าแห่งชีวิตและความตายอยู่เหรอ ชายผมสีเงินพยักหน้าและกล่าวว่า ครั้งล่าสุดที่เจ้าประลองกับจักรพรรดิเทพซากปรักหักพัง ลับ และคนอื่นๆข้าและอี้เฟยอย่าได้รายงานต่อท่านเจ้าเมือง เจ้าได้มายังแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดเพื่อเฝ้าสังเกตหลัวเฟิงอย่างใกล้ชิด เพียงแต่ตอนนั้นเต่าแห่งชีวิตและความตายของเจ้ายังขาดไปอยู่บ้าง จึงไม่สามารถเชื่อมต่อได้ อี้เฟยอย่าเข้าใจ เขาเคยสงสัยว่าเหตุใดตนจึงยังไม่สามารถเชื่อมต่อได้ ทั้งที่จริงแล้ว พลังอันเป็นอมตะนั้นแข็งแกร่งเพียงใด ปรากฏว่าเจ้าเมืองเคยเสด็จลงมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่บรรลุเงื่อนไขการเชื่อมต่อในตอนนั้น ท่านเจ้าเมืองที่ท่านกล่าวถึงคือ หลัวเฟิงถาม กลุ่มโลกมืดของเราดินแดนแรก เริ่มของผู้อาวุโสจีน แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ล้วนสร้างขึ้นโดยผู้อาวุโสจีน ชิวเก๋อชายผมสีเงินไม่ได้ปิดบังสิ่งใด อธิบายอย่างแข็งขันว่า ต่อมาเมื่อเจ้าเมืองคนใหม่ถือกำเนิดขึ้น อาณาเขตของผู้ฝึกฝนของเราก็ถูกแบ่งแยกใหม่ และดินแดนนี้กลายเป็นอาณาเขตของผู้อาวุโสหยวน เมื่อใดก็ตามที่ท่านเจ้าเมืองถือกำเนิดขึ้น อาณาเขตก็จะถูกแบ่งแยกใหม่ อี้เฟยอยากกล่าวเสริมว่า เราได้รายงานความก้าวหน้าของเจ้าให้ผู้อาวุโสหยวนทราบแล้ว และข้าเชื่อว่าอีกไม่นาน ผู้อาวุโสหยวนก็จะมาพบเจ้า ไปกันเถอะไปรอที่ห้องโถงหุนหยวนกัน ปกติผู้อาวุโสหยวนจะลงมาที่ห้องโถงหุนหยวน ชิวเก๋อกล่าว หลัวเฟิงพยักหน้าและโบกมือทันที เพื่อนำร่างของนักโทษลาวาไป ชายผมสีเงินและหญิงในชุดคลุมสีแดงเพลิงมองภาพนี้ด้วยความรู้สึกสับสน ทั้งคู่มีลางสังหรณ์ว่าภายในกรงถักทอ หลัวเฟิงผู้นี้น่าสะพรึงกลัวอยู่แล้ว และเมื่อเขาก้าวกระโดดออกจากกรง มันจะเป็นสิ่งที่พิเศษมาก วูบ พวกเขาพาหลัวเฟิงไปทันที และในชั่วพริบตา พวกเขาก็ข้ามระยะทางอันไกลพ้นกลับไปยังห้องโถงหุ่นหยวนขนาดใหญ่ หลังจากจัดอาหารและเหล้าพร้อมแล้ว ผู้พิทักษ์ทั้งสองชิวเก๋อและอี้เฟยหยาก็แสดงท่าทีถ่อมตนปฏิบัติต่อหลัวเฟิงอย่างเท่าเทียมกัน นับตั้งแต่ผู้ฝึกฝนหลัวเฟิงมาถึงแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด พวกเราก็เฝ้าดูเจ้ามาตลอด ชิวก่อยิ้มและกล่าวว่า พวกเราพบว่าการสะสมพลังของเจ้านั้นลึกซึ้งมาก เราจึงเลือกนักโทษหุนหยวนปล่อยตัวมาโดยเฉพาะเพื่อช่วยกระตุ้นเล็กน้อย ดังนั้นผู้พิทักษ์ทั้งสองจึงช่วยข้าสินะ หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจและขอบคุณเล็กน้อย ถ้าไม่มีท่านทั้งสองข้าก็ไม่รู้ว่าข้าจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคได้ อี้เฟยหย่าก็ยิ้มและกล่าวว่า ด้วยศักยภาพในการรับรู้ของผู้ฝึกฝนหลัวเฟิง แม้ไม่มีพวกเรามันก็คงใช้เวลาไม่นาน ชิวเกอบยักหน้า ด้วยศักยภาพความเข้าใจของผู้ฝึกฝนหลัวเฟิงเหนือกว่าพวกเรามาก อนาคตของพวกเจ้าก็คงเหนือกว่าพวกเราเช่นกัน หลัวเฟิงกล่าวว่า ตอนนี้ข้าบรรลุระดับกึ่งหุนหยวนแห่งชีวิตและความตาย แต่ข้ายังไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนต่อ ความสามารถของพวกเราไม่อาจนำทางเจ้าได้ ชิวเก๋อกล่าว เพียงอดทนรอ และเมื่อท่านผู้นั้นเสด็จมา จะเชื่อมต่อกับเจ้าเอง เส้นทางก็จะถูกกำหนดขึ้นเอง แม้ว่าพวกเขาจะเคยได้ยินมาว่าผู้ฝึกฝนผสานเต๋า มักจะกลั่นสายเลือดหุนหยวนระดับโลก ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตหุนหยวนระดับโลก แต่พวกเขาไม่กล้าแนะนำหลัวเฟิง เพราะพวกเขารู้ดีว่าการกลั่นสายเลือดหุนหยวนย่อมนำไปสู่ปัญหาในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้ที่ไม่ได้กลั่นสายเลือด แต่กลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตหุนหยวนระดับโลก ศักยภาพของพวกเขายิ่งใหญ่กว่า ตกลงหรือ ชิวเก๋อและอี้เฟยอย่าสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวที่กำลังใกล้เข้ามาทันที หลัวเฟิงก็สัมผัสได้ถึงความผันผวนไร้รูปร่าง ความผันผวนที่ค่อนข้างคล้ายกับการทำงานของต้นกำเนิดโลก และเมื่อเคลื่อนตัวลงมาก็กลายเป็นชายชรา ผู้อาวุโสหยวน หลัวเฟิงสัมผัสได้ทันที และรีบทักทายเขา ท่านหลอด ชิวเก๋อและอี้เฟยอย่ายิ่งให้ความเคารพมากขึ้นไปอีก ชายชรายืนอยู่ตรงหน้าจ้องมองหลัวเฟิงด้วยรอยยิ้ม ไม่เลวเลยนี่ หลัวเฟิง